อุ้ยโดนโดนอยู่ครับผมพี่ครับบักไง หลังสุดท้ายพอดี หลังสุดท้ายพอดี บักใหญ่ละสุดท้ายพอดี สวีดัสสวัสดีครับ โอ้ยขวยหนูอยู่ใน พุ่มหนามเล็บแมวอีกแล้วพี่น้อง แต่ว่าห้อยหลายอยู่ครับ ทางมันเลียน ใส่เลยคำแล้ว เหยื่อปูเผา ปูประมาณเจ็ดแปดตัวครับผม พอดีหน้าเราบอกมาครับบ้านใกล้ๆกัน ไกลบ้านเลยนี่ คำมับเลย ออกมา หาโมงแรง ยากงานอยู่พี่น้อง โอ้หนามเล็บแมว มันแลนอยู่ได้นี่ แลนเป็นวงอยู่ขวยบักใหญ่เลยครับ ขวยบักใหญ่เลยเสียมันแลนออกมาเนี่ย หนูหน่อยบ่นี่ พุ่นน่ะทาง ทางมันแลนไปข้างๆเพี่ยพี่น้อง งามๆเลย เดี๋ยวขอใส่กัน ใส่รัดไปหมดแหละ เลียนไปป้องไหน ดักหนูอย่างเดียวครับช่วงนี้ กระปูกับแซ่แข็งไว้ ชึบ น้ำยา น้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่ซองละห้าบาทครับ เพื่อพี่น้องสงสัย บ่ใส่บ่วงหรอก ไปกลับก่อนล่ะ ทางงามๆเนี่ย เดี๋ยวมันเลียนมาเพีย เปลี่ยนเดือดเตือดห้อยเลียน ไปพี่น้องขอใส่กัน หมายงามอยู่พี่น้อง เจ้าว่ามีคนมาใส่ไปบ่หูกัน มึงบ่ออก แปดหลังนี่ แปดหลัง มันมันมันบ่ได้แล่นน้ำขอบมันแล่นอยู่ทางใน ใส่ยาก มันแล่นอยู่น้ำทางไหน ห้อยมันแล่นพี่น้อง สิหลงกลับได้บาทนี่ ถ้าใส่แบบนี้ กลับเสียไปหาหลังหรอ ขนาด มันจะเริ่มฤดูกาล แต่ว่าเสียไปใส่ ส่วนมากจะเป็นหลงหมองนะพี่น้อง คนบ่เอาดอก เขาบ่ค่อยเห็นดอก เจ้าของนี่แหละหลงมองเอง ป้าย เสร็จเรียบร้อยครับผม บ่วงกับใส่อยู่เด้ ใส่เทศมันซื่อดอก ว่ามีหนูแลนบ่ ใส่บ่วงไว้เดี๋ยวมื้ออื่นเสามายาม เก้าหลังครับผม ถ้านับบ่ผิด ใช้บ่วงเทียดมันก่อนว่าแลนบ่ เอาเทียนบ่เข้ากลับเฮาสิได้ฮู้ว่า มีหนูบ่มีหนู ใช้บ่วงกันไว้ ถ้ามีหนูบ่วงต้องพัน อ่ะไปครับผม เจอกันมื้อเช้าครับ ฟังเสียงสายลมตอง เป็นทำนองบอกกล่าว ว่าผู้ชายคนนี้มายามหนูอีกแล้วเด้อ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับผมพี่น้องครับ หกโมงเช้าครับผมออกมา มาสวยครับมื้อนี้ พี่น้องมายามหนู ใส่ไฟคือกันคือเก่าละ ว่ามันแปดเก้าหลังพี่น้อง โอ้ยบ่มีติ คือซื่อๆอยู่พี่น้อง ขวยอยู่ใต้นี่ล่ะ เฮีย บ่มีหนูแลน ใส่บ่วงไว้บ่มีหนูแลนเลยครับเนี่ย โอ้ยมาเสียดายกับปูเด้ ว่ามันห้อยใหม่อยู่ดิ บ่เอาเลยพี่น้อง ไอ้ยะ งั้น เฮ้เฮ้เฮ้ย บ่มีหนูแลนเลย บ่มีหนูบ่พี่น้อง ห้อยเก่าบ่ บ่วงบ่มีห้อยแลนเลย ฮ่าฮ่า ห้อยเก่าหนูย้ายออกจากนี่แล้วนี่ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย ไม่เหลืออะไรเลย แหลกสลายลงไปกับตา <laughs> ไม่เหลืออะไรเลย จากที่เคยมีความใฝ่ฝัน โอ้ยดีดหนูซิงครับผมพี่น้อง นี่ ไอ้หนูซิงอยู่ตัวหนึ่ง แสดงว่าหนูใหญ่หนี หนีแล้ว <laughs> หนูซิงเข่ากับปู โอ้ยเป็นหนูทองขาวกับไข่เนาะพี่น้อง หนูซิงเอาไว้ไหม โอ้ยหนูซิงแม่ลูกอ่อนพร้อมตัวนี้ กำจัดไปได้หนึ่ง ตัวก่อกวน ชาวบ้าน หนูสิงตาสวด ทำลายเป้าหมายไปแล้วหนึ่ง บ่เข่าพี่น้องบ่มีหนูดอกไม้นี่ มันหมายเก่า มันใหญ่ลงไปน้ำสาน้ำสางแล้ว ลงไปทางผุนแท้ อุ้ยโดนโดนอยู่ครับผมพี่ครับบักไง หลังสุดท้ายพอดี หลังสุดท้ายพอดี บักใหญ่ละสุดท้ายพอดี นึกว่าจะไม่รอดแล้วนะจ๊ะยังมีอยู่ โอ้โหบักแผง บักแผงครับผมพี่น้อง เอาเด้อนะนี่ละพ่อ ขู่รูอยู่พี่น้องครับเมืองในเปียงนี่ วามสิบ่มีหนู นี่ มันจะรอดจากเงื้อมือ อันดำคูรูคีรีคู่นี้ไปได้ยังไงการคอฝรั่งเต็มๆแบบนี้ แจ๋วสิครับผมโอ้โห ผมนุ่มสลวยสวยเก๋ ผุดผ่องเป็นยองใยเงางาม เหมือนกับเธอใช้ซันซิลแล้วก็ ครีมนวดโดบแต่ฟันเธอน่าจะใช้ เทพไทยบ้างนะเพราะว่าเหลืองเหลือเกิน <laughs> โอ้โห บ้าไปแล้วผู้ชายคนนี้ สวย สวยๆบ่หน่อยได้อพี่น้องเด้อ เนี่ย ติดพลาดไปได้ยังไงแต้มเดียวกับบักไงตัว บ่หน่อยเด้ เก็บบ่วงออกกัน โอ้หนูหน่อยตัวนี้อยู่นี่ กับปูครับผมเยื่อปู นี่ละ ผมเป็นบักเพียงเลยเด้อครับนี่ ไปพี่น้อง เดี๋ยวเราบ่วงเก็บบ่วงกัน ใส่ไว้สามหลังบ่แลนเลยนี่ สรุปผลงานครับผม สวยๆหนึ่งแต้ม ถือว่า แจ๋ว ใหญ่เลยพี่น้องบ่วงบ่วงแค่นี้แหละ บ่วงแค่ซี่หลังนี่แหละ มึงบักเพียงอะไรด้วยครับเนี่ย สวยๆเลยใส่นี่กำลัง กำลังขัวครับพี่น้องขัวมันมันเลย เอามือละซ้ำนี่แหละมันค่อยได้ดักโดนครับผม เอามือหลายๆหลายมันดับแนวจ้ะ เอามือละตัวสองตัว สามตัว พอได้ใส่พี่น้องในมึง <laughs> ไปครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามกดไลค์กำลังแรงใจเด้อช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติ ช่องน้อยๆคนอีสานบ้านเฮาครับ เกือบว่าได้ครับหลังสุดท้ายพอดีเลย ถึงหนูซิ่งน้ำเดียวตัวหนึ่งมาหัน ไป